อ่ะ มาเยี่ยมน้องเป่าเป่ากัน น้องเป่าเป่าอยู่ไหม เป่าเป่า โอ้บ้านน้องเป่าเป่าไม่ค่อยร้อนนะ เป่าเป่า เอ๊ะอยู่นั่นเอง ตาเอ๋ น้องเป่าเป่าที่จริงอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะ สิบหกปีหมายถึงพศที่แล้วนี่พศใหม่ลืมเปลี่ยน ที่จริงน้องเป่าอายุสิบเจ็ดแล้วนะเนี่ย โอ้โห อะไรจะปานนั้นเป่าเป่า ฮะ อะไรจะปานนั้น ค่ะ ก็พี่เลี้ยงเลี้ยงหนูดีนี่ค่ะ หนูเลยอายุยืนค่ะ อืม แน่นอนอยู่แล้ว อยู่ด้วยกันนานๆเนาะ น้องเป่าเป่า เออ เออ มนุษย์ตายไปหลายรุ่นแล้วเนี่ย เสียชีวิตไปหลายรุ่นแล้วนะ แต่น้องเป่าก็ยังอยู่คู่กันเนาะ โอ้โห เป่าเป่าเออเป่าน่ารักอะ ค่ะ เออเอออย่ายุ่งกับหนูนะ หนูชอบรีแลกซ์เหมือนกัน ค่ะ น้องเป่าเป่าค่ะ รีแลกซ์ไปเถอะค่ะ กลางวันน้องเป่าเป่าจะกินอาหารเม็ดเนาะ กลางเกิดตอนเย็นจะให้ปลาเนาะค่ะ ปลา อู้นี่น้ำถูกแสงแดด ไม่ค่อยสะอาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ พอดีช่วงนี้ออกหน้าร้อนละ เนี่ย อาหารไม่เค็มนะคะ ไม่เค็ม ควบคุมความเค็มอยู่นะคะ เอาเป่าอายุยืนได้ก็เพราะว่า ส่วนมากจะกิน อ่ะ อาจจะกินปลานะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน อู้ ถูกน้ำ ไม่ได้ดูเลย เอ้ย ถูกแสงแดด